เราเก็บเกี่ยวมาหลายชั่วอายุคน พวกเราร่วมมือกันและตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เราไม่ต้องกลัวพ่อค้าคนกลางที่ทุจริตหรือกลัวการเก็บเกี่ยวที่แย่อีกต่อไปเนื่องจากโดเทอร่ามีการรับประกันราคาตลาดที่ยุติธรรมและในขณะที่เรากำลังจัดเรียงเรซินกำยานฉันไม่ต้องกลัวการคุกคามอีกต่อไปเพราะเรามั่นใจในโดเทอร่าแต่สิ่งที่สวยงามที่สุดคือลูกสาวของเราไม่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว เนื่องจากโดเทอร่าได้สร้างโรงเรียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับลูกๆของเราทุกคน เส้นทางแห่งความรักไม่ได้จบเพียงเท่านี้เมื่อคัดแยกเรซินที่บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วเราทำการส่งไปยังโรงกลั่นของโดเทอร่าในบัลแกเรีย ซึ่งมีการจ้างช่างฝีมือในท้องถิ่นหลายสิบคนเพื่อดูแลในเรื่องนี้แตกต่างจากบริษัทอื่นๆ โดเทอร่าใช้วิธีการแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวและขั้นตอนการกลั่นเป็นไปอย่างละเอียดและปลอดภัยเพื่อกักเก็บคุณสมบัติในการรักษาโรคของฟรังกินเซนเอาไว้จากนั้นจะนำเข้าสู่ห้องปฏิบัติการที่ล้ำสมัยของโดเทอร่าเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ทำการทดสอบและวิจัยขั้นสูงสุดและให้แน่ใจว่าน้ำมันนี้มีความบริสุทธิ์และมีประสิทธิภาพมากที่สุดโดเทอร่าได้ร่วมมือกับผลวิจัยมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นกับมหาวิทยาลัยและสถานพยาบาลเพื่อการค้นคว้าที่ดีที่สุดในการใช้น้ำมันหอมระเหยท้ายที่สุดโดเทอร่าทำทั้งหมดนี้ด้วยความเอาใจใส่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวมากพอๆกับที่เขาทำกับเรา คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าในขวดนี้มีอะไรและทำไมฉันถึงรักมัน